เรื่องคุณแตงโมเกี่ยวกับกีฬายังไง วันนี้ช็อตเด็ด EPL และแชมป์จัดไป ก่อนลิงก์เรื่องที่เหล่าคนไทยสนใจ ผมขอจัดไปรับผลบอลก่อนได้ไหม Leicester City welcome back Jamie Vardy. Everything is so happy and Mr. Harvey scores one and only three wins in a row. Oh, what a show. ชนะลีดส์ 1-0 ขึ้นมาที่ 12 หากชนะทุกนัดที่ตกค้างอาจมีทางพุ่งถึงท็อป 6 Watkins Spin Watkins ยิง สิงห์แอสตันฟินยำ 4-0 South Coutinho erase all down with a goal and an assist อยู่ที่ 11 เก็บ 33 แต้ม คูโช โอ้โห ตีลังกาอลังการใส่ปืนสงกรานต์แต่อาร์เซนอลกลับโชว์ความกังวานซักกะอาฮะ มาร์ติเนลลี่ สวยสุดเซ็กซี่ อาเซบุกบี้วัตฟอร์ด 3-2 อยู่ที่ 4 เป็นรองเชลซี 5 แต้ม ขอย้ำนี่คุณกำลังดูกองหลังรีส เจมส์ เทม กองหลัง ก่อนพาเชลซีบุกฝังเบอร์ลี่ 4-0 ฝันเป็นแชมป์ยังมีมากกว่าเปอร์เซ็นต์ศูนย์ลิเวอร์พูลยังฟอร์มหรู มาเน่ เท่ นกแดง แซง คอนแวม 1-0 รั้งรองจองที่ 2 บิ๊กแมตช์แห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ vs United จ่าฝูงชุดบลู The Boy สุดคูลเหมา 2 แมนยูสุดเป็นรองครึ่งหลังทำได้แค่ร้องขอชีวิต แต่เจอพิษมาเรส ยิงไม่จับดับทุกความหวัง และปิดท้ายแบบสุดย้ำ The Hair เจ็บ ลูกยิงสุดเผ็ด แมนยูเละ 1-4 มินำต่อเหลือ 10 นัด จากนี้ไปเหลือแค่ 2 พวกรองแข่งกันจองที่ 2 ถึงที่ 6 แล้วกันนะครับ อ่ะพี่น้องครับ เรื่องคุณแตงโมที่หลายคนสนใจและแอบสงสัยว่าจริง ๆ แล้วคนเกี่ยวข้องสนเงินมากกว่าความถูกต้องใช่ไหม เรื่องนี้ไม่มีใครรู้แต่ connection ที่ผมพอเห็น คือความลำบากในการหาเงินในไทย ความฉลาดในการบริหารชีวิตคนทั้งรุ่นเก่าและใหม่ รวมถึงวัฒนธรรมในการอุปถัมภ์คนในครอบครัว ที่เราสอนให้คนใช้จมูกหายใจ แต่ผู้ปกครองส่วนใหญ่กลับอยากมีลูกไว้ให้ทันใช้ ในอีกซีกโลกมีช็อตเด็ดของโค้ชชื่อโค้ชเคไมค์ชูเชฟสกี้เขาเป็นโค้ชบาสเกตบอลของมหาลัยชื่อดูคซึ่งดังมากเรื่องกีฬา โปรอุ๋ยวิรดาที่เคยสร้างตำนานคว้าแชมป์กอล์ฟสมัครเล่นระดับมหาลัยก็จบที่นี่ โค้ชเคขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานที่เงินซื้อไม่ได้ เป็นนิยามว่าใจ ตัวความดียิ่งใหญ่กว่าเงิน ความดังและอำนาจ เขาเริ่มคุมทีมมหาลัยเมื่อ 42 ปีก่อนด้วยค่าจ้างเดือนละ 75,000 บาท ต่อมาทีมบาสเกตบอลที่ดังที่สุดในโลก LA Lakers เคย offered ให้เขาเลิกคุมทีมมหาลัยและมาคุมทีมอาชีพ โดยเสนอเงินเดือนถึงเดือนละเกือบ 14 ล้านบาท มากกว่าค่าจ้างปีแรกเกือบ 200 เท่า บวกให้หุ้นมีส่วนเป็นเจ้าของทีมด้วย เขาก็ไม่ไป แต่กลับเทหัวใจคุมทีมมหาลัยติดต่อกันถึง 42 ปี พร้อมสร้างสถิติเป็นโค้ชมหาลัยที่คว้าชัยมากที่สุด 1123 เกมส์ พาทีมคว้าแชมป์มหาลัยถึง 5 สมัย เข้ารอบรองถึง 12 ครั้ง ความจริงจังจริงใจไม่เห็นเงินเป็นใหญ่ได้ใจถึงขนาดมหาลัยยอมจ่ายเงินเดือนให้เขาเดือนละ 16 ล้านบาท หลังรู้ว่าเมื่อ 10 ปีก่อน he said no to ทีม NBA ที่เสนอเงินเดือนให้เขาถึง 30 ล้าน สังคมที่ดีต้องมีรางวัลให้คนดีมี loyalty ไม่ใช่ให้แค่คำชม แต่ให้ครูอยู่แบบจนๆ เพราะลมปากไม่ทำให้ท้องอิ่ม ล่าสุดโค้ชเคในวัย 75 บอกปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่เขาจะคุมทีม ตั๋วนัดสุดท้ายที่เขาจะคุมทีมแข่งในบ้านมีราคาเฉลี่ยถึง 200,000 บาท และตั๋วราคาแพงสุดนี่เกือบ 1 ล้าน เพราะคนอยากเห็นคนมีอุดมการณ์ติดขอบโคร์ต ตำนานที่สร้างมาโค้ชเคยกความดีให้กับคุณแม่เอมิลี่ ที่รักสงบแต่สู้ไม่ขลาด แม้จะยากจนแต่ชีสู้แบบขาวสะอาด มีวันหนึ่งเธอขึ้นรถเมล์แล้วโดนวัยรุ่นมาฉุดกะขโมยกระเป๋าเธอดึงสู้จนขโมยหนี โค้ชเคถามแม่ว่าทำไมไม่ปล่อยให้เขาไป คำตอบที่ได้ก็คือ มันกระเป๋าแม่ไม่ได้เป็นของพวกมัน คุณแม่สู้สุดใจแต่ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร ในวันที่โค้ชเคมีเงินเป็นพันล้าน ทุกครั้งที่ลูกชายส่งเงินไปแม่ไม่เคยรับไว้ การกระทำที่สื่อว่าการมีลูกก็เพื่อให้ลูกเป็นแรงบันดาลใจให้โลกมีแสงสว่างต่อไปให้คนรุ่นใหม่มากกว่ามีลูกไว้ให้ทันใช้ อธิบายหมดว่าทำไมทุกครั้งที่โค้ชเคกลับมาเมืองเกิด เขาจะเลือกพักโรงแรมหรูที่ไหนก็ได้ เพราะเงินไม่ใช่ปัญหา แต่เขากลับเลือกจะมาค้างที่แฟลตเล็กๆ เก่าๆ ของแม่ แม่คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ในช่วงเกมบีบหัวใจเขาไม่เคยสวดมนต์ขอพรจากใคร มีแต่พูดกับตัวเองเบาๆว่า เอมิลี่ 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 ชื่อ ของแม่ ตำนานแม่ลูกที่โลกสดุดี เกิดจากคุณแม่ที่เลือกจะมีลูกเมื่อพร้อมและไม่ยอม และพี่น้อง คืนพฤหัสนี้เจอกันครับผม
ใครที่ตามไปเชียร์เพราะว่าคนนั้นชนะคนนั้นประสบความสำเร็จเนี่ย มันเหมือนขาจรอ่ะ
ถูก
เหมือนย้ายพรรคไปอยู่พรรครัฐบาลอ่ะ
รัฐบาลและนักลงทุนจากซาอุซื้อไปหมื่นกว่าล้านมาวันนี้พูดได้ไหมว่าทุนนิยมแซงหน้าประเพณีกับความรักที่แท้จริงไปแล้ว
แต่ผมถามว่าทำไมทุนเนี้ยถึงมาที่ทีมนี้
พฤหัสนี้ 5 ทุ่ม 45 ช่อง 36